สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สภากาแฟเช้าวันนี้วันศุกร์ครับ เป็นสภากาแฟสัญจรครับ ขณะนี้อยู่บนรถ กำลังเดินทางไปสู่ <coughs> สถานทูตนอร์เวย์ เพื่อที่จะไปพบปะกับท่านเอกอัครราชทูต นอร์เวย์ประจำประเทศไทย ทูตโพลเซน จะคุยกันถึงเรื่องที่ว่าการจัดลำดับประเทศที่ happy ที่สุด มีความสุขที่สุดในโลกปีนี้ เป็นประเทศนอร์เวย์ครับ แซงหน้าประเทศเดนมาร์กปีที่แล้ว ประเทศไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ทราบไหมครับ ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 32 แน่นอนครับว่าปัจจัย มาตรฐานที่เขาวัดว่าอะไรคือความสุข ของการจัดลำดับนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเรื่องทางตะวันตก นั่นก็คือเรื่อง ความสุขทางด้าน วัตถุ เขาก็มีประเด็นที่สำคัญครับว่าจะวัดอย่างไรว่าใครมีความสุขมากกว่าใคร เขานับเอาหนึ่ง caring caring นี่น่าสนใจ เขาหมายถึงว่าคนเราจะมีความสุขต่อเมื่อถ้าเรามีความทุกข์แล้วเนี่ย เรามีคนที่เราหันไปหาเขาได้ พึ่งพาได้ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ของคนหนุ่มสาวหรือความทุกข์ของคนชรา ที่ตอนเกษียณแล้ว จำเป็นต้องมี caring มีคน มาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยดูแล นั่นคือปัจจัยแรก ที่สองคือ freedom เสรีภาพ ประเทศไหนจะมีความสุขได้เขาบอกต้องวัดด้วยว่าคุณมีเสรีภาพหรือไม่อย่างไร เสรีภาพในที่นี้อาจจะหมายถึงเสรีภาพในการ แสดงความคิดเห็น เสรีภาพในการเดินทาง เสรีภาพในการเลือกวิชาชีพ เสรีภาพในการ ที่จะเลือกที่อยู่อาศัย นั่นก็คือปัจจัยว่าความสุขที่เขาจัดกันเนี่ยเขาเรียก World Happiness Report ซึ่งก็เป็นการสนับสนุน การที่มีมาตรการ บอกว่า ความสุข ต้องเป็นตัววัดสำคัญไม่ใช่แค่ GDP ไม่ใช่แค่ตัว อัตราเติบโตทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าผลผลิตมวลรวมเท่านั้น ก็น่าสนใจครับว่าความสุขวัดกัน อย่างไรสำหรับ รายงานนี้ caring ปัจจัยที่หนึ่ง คือ เอื้ออาทรผมคิดว่าภาษาไทยควรจะเป็นว่ามีความเอื้ออาทร 2คือเสรีภาพ 3คือ generosity ความใจกว้าง ฝรั่งเขาบอกครับว่าจะมีความสุขได้ต่อเมื่อสังคมนี้มีความใจกว้างช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งแน่นอนในสังคมฝรั่งนี่เรามักจะเจอปัญหาว่าเอ๊ะฝรั่งนี่เห็นแก่ตัว เอาตัวเองมาก่อน คิดถึงแต่ปัจเจก คิดถึงแต่ individuals คือตัวเองแต่ไม่คิดถึงสังคมเป็นส่วนรวม ในขณะที่เอเชียเรา มักจะมองว่าครอบครัว ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง อีกข้อหนึ่งคือ honesty ครับ เขาวัดประเทศไหนมีความสุขมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ปัจจัยอยู่ที่ honesty ความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งก็แปลว่าต้องไม่มี corruption ผมก็ว่านี่แหละเป็นตัววัดที่สำคัญ เป็นมาตรวัดที่สำคัญว่า ประเทศไหนสังคมไหน จะมีความสุขได้มากน้อยแค่ไหน สังคมนั้นต้องไม่มีเรื่องฉ้อฉล ต้องมีเรื่องโกงกิน ต้องไม่มีเรื่องประพฤติมิชอบทุจริตในหน้าที่ นี่ก็น่าสนใจว่าเป็นปัจจัยอีกข้อหนึ่ง แน่นอนอีกข้อหนึ่งที่ว่าประเทศไหนจะอยู่ลำดับความสุขแค่ไหนอยู่ที่ health สุขภาพด้วย ไม่ต้องสงสัยข้อนี้สำคัญ สุขภาพคุณไม่ดี คุณก็ไม่มีทางที่จะมีความสุข income รายได้ นั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาวัด ว่าใครมีความสุขมากน้อยแค่ไหนอย่างไร อยู่ที่รายได้ และก็อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายสำคัญมาก good governance ธรรมาภิบาล สังคมไหนจะมีความสุขได้ต้องมีธรรมาภิบาล ถ้าอยู่กันอย่างไม่มีกติกา ไม่เคารพกฎหมาย ไม่มีความเป็นนิติรัฐ ไม่มีความเท่าเทียม มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงมาก ก็แน่นอนครับ ไม่สามารถจะบอกได้ว่าสังคมนั้นมีความสุข ฉะนั้นที่เขาวัดกันที่เรียกว่า World Happiness Report แล้วให้ประเทศนอร์เวย์มาเป็นประเทศที่มีความสุขสูงสุดเนี่ย เพราะว่านอร์เวย์เนี่ยได้คะแนนสูงสุดเรื่อง caring เอื้ออาทร เรื่อง freedom เรื่องเสรีภาพ เรื่อง generosity เรื่องความใจกว้าง เรื่อง honesty เรื่องความซื่อสัตย์ เรื่อง health เรื่องสุขภาพ เรื่อง income เรื่องรายได้ และ good governance เรื่องของธรรมาภิบาล นี่ครับ ปัจจัยที่เขาวัดกันตรงนั้น ที่ผมมีข้อกังขาก็คือว่าในมาตรฐานที่ World Happiness Report นี่ไม่มีเรื่องความพอเพียง ซึ่งผมคิดว่าเป็นหัวใจของความสุข เพราะว่าไม่ว่าคุณจะมี prosperity หรือว่าความร่ำรวย ความมั่งคั่งรายได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ถ้าสมาชิกในสังคมไม่มีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ในระดับหนึ่ง หรือความพอเพียง ซึ่งภาษาฝรั่งอาจจะเรียก self sufficiency หรือ sufficiency การที่เราไม่ ตั้งเป้าหมายทางวัตถุสูงเกินไป มีแต่อยากจะได้อยากจะได้อยากจะได้ตลอดเวลาไม่รู้ว่า ระดับความพอเพียง ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สายกลาง ถ้าไม่มีความเป็นสายกลางไม่มีความรู้สึกพอเพียง ไม่น่าจะมีความสุขได้ครับ ฉะนั้นนั่นคือการวัดแบบฝรั่งแต่ก็มีหลายข้อที่ผมเห็นด้วยว่าความสุขของสังคมนั้นต้องมีเรื่องเอื้ออาทรเสรีภาพ สุขภาพ และ ต่อต้านการคอร์รัปชัน แต่ถ้าเป็นของไทยเรา เอเชียผมก็เชื่อว่าต้องมีปัจจัยอื่นครับ เช่นครอบครัวความอบอุ่นของครอบครัว ความเอื้ออาทรแน่นอนสำคัญ ความพอเพียง และความยั่งยืนด้วยครับ ไม่ใช่พอเพียงอย่างเดียวแต่ต้องยั่งยืนด้วยฉะนั้น พอเพียงถ้าแปลเป็นฝรั่งก็อาจจะบอก sufficiency คือรู้ว่า เท่าไหร่พอ ไม่ใช่มัวแต่สร้างความร่ำรวยทางเศรษฐกิจ ทางธุรกิจ แล้วเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำต่ำสูงในสังคมมาก สังคมนั้นก็ไม่มีความสุข คุณรวยแค่ไหนคุณก็ไม่มีความสุขเพราะคุณรู้ว่าคนที่อยู่ในสถานภาพต่ำกับคุณในสังคม จะมองคุณด้วยความรู้สึกไม่พอใจ จะรู้สึกว่ามีความไม่เท่าเทียมกัน ที่ไม่เท่าเทียมกันนั้นเพราะโอกาสไม่เท่ากัน ความฉลาดเฉลียวความเก่งกาจสามารถอาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ระหว่างลูกคนรวยลูกมหาเศรษฐี กับลูกชนชั้นกลางลูกคนจน ถ้าได้โอกาสเท่ากันเรียนหนังสือเท่ากัน มีโอกาสแข่งขันเท่ากัน ผมก็เชื่อครับว่า ความเท่าเทียมความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยจะน้อยลงกว่านี้ ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ทุกวันนี้คนบางกลุ่มได้โอกาสมากกว่าคนอีกบางกลุ่ม ฉะนั้นก็เกิดความเหลื่อมล้ำ พอเกิดความเหลื่อมล้ำความไม่พอใจในสังคมก็เกิดขึ้น อย่างที่เกิดขึ้นแล้ว ในหลายๆสังคมที่เราเห็นแม้กระทั่งกรณีที่โดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งเนี่ยก็มีการมองว่าเพราะว่าเกิดความเหลื่อมล้ำแม้กระทั่งในสังคมสหรัฐชนชั้นกลาง ชนชั้นที่เห็นว่าตัวเองไม่มีโอกาส ชนชั้นที่เห็นว่าโลกาภิวัตน์ globalization ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเขา ฉะนั้นเขาก็เลยต่อต้านคัดค้าน เก็บเอาความรู้สึกเอาไว้ลึกๆพอมีโอกาสในการเลือกตั้งก็แสดงออกมากรณีทรัมป์นี่เป็นตัวอย่างที่ดี ว่าความเหลื่อมล้ำอาจจะทำให้เขาเลือก ในสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงเลือกคนประเภทนี้เข้ามาได้ แต่นี่สะท้อน ความเหลื่อมล้ำความไม่มีความสุขความทุกข์ ที่แฝงอยู่ในสังคมนั้นๆฉะนั้นวันนี้ที่ผมกำลังเดินทางเพื่อจะไปที่สถานทูตนอร์เวย์เพื่อไปตั้งวงจิบกาแฟกับท่านเอกอัครราชทูตนอร์เวย์พอลเซน ก็จะถกกันประเด็นนี้แหละครับว่า นอร์เวย์เขาทำยังไง ในประเด็นต่างๆนี่แหละ เรื่องเอื้ออาทร เรื่องความใจกว้าง เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต เรื่องสุขภาพ เรื่องของธรรมาภิบาล ทำไมเขาจึงได้คะแนนสูงสุด ตามมาตรฐานของ World Happiness Report นี้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าจะเป็นบทเรียนสำหรับเรา เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างที่เขาทำนะครับ แต่ว่าสังคมในประเทศสแกนดิเนเวียเนี่ย ได้คะแนนสูงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ความสุข ความเท่าเทียม การมีสังคมที่เอื้ออาทรต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นสวีเดน เนเธอร์แลนด์ และในประเทศ ในแถบสแกนดิเนเวียไอซ์แลนด์ ก็ได้คะแนนสูง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา เรื่องการดูแลรักษาพยาบาล การให้เกียรติซึ่งกันและกันของประชาชน การที่ความเหลื่อมล้ำน้อยกว่าประเทศอื่น นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ เช้าวันนี้สภากาแฟ ผมกำลังขยับเขยื้อนอยู่ใน ท้องถนนเช้าวันนี้ คืนนี้ครับที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง ผมพยายามจะเอาเรื่องที่จะมากระตุ้นให้คนไทยเราได้ตระหนักได้ช่วยกันที่จะผลักดันให้ประเทศชาติ ไปสู่ความเป็นประเทศที่มีคุณภาพ จะเรียกว่า Thailand 4.0 หรือไม่ก็ตามแต่ ประสิทธิภาพความทันสมัย ความสามารถในการแข่งขันขณะเดียวกันก็ไม่ลืม รากเหง้าของเราในเรื่องของการสร้างความเท่าเทียมความฉลาดเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ ที่จะ มีนวัตกรรมใหม่ๆเมื่อคืนนี้น่าสนใจครับ กรณีที่ผมเชิญคนรุ่นใหม่คุณอาทิตย์คุณบอมเนี่ยมาคุยเรื่องบิตคอยน์ คุยกันถึงเรื่องฟินเทคคุยกันถึงเรื่องบล็อกเชน ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจมีคนเข้ามาดูมากกว่าที่ผมคาดคิด หลายหมื่นคนครับ แสดงว่า คนไทยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามที่มาตั้งวงสนทนาใน Facebook Live กับผมเนี่ย สนใจเรื่องของ นวัตกรรมมาก ก็เป็นเรื่องดีครับ ผมก็จะได้เชิญคนรุ่นใหม่ๆคนที่กำลังทำเรื่องนวัตกรรม สร้างชาติ มาตั้งวงสนทนาว่า เราควรจะแลกเปลี่ยนกันเรื่องอะไร คืนนี้ครับอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมได้เชิญ ดร.วีรชัยเตชวิจิตร ท่านเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์ ของเอสโตเนีย ประเทศเอสโตเนียนี่น่าสนใจมากครับ คือมี รูปแบบเศรษฐกิจ เรียกตัวเองว่าเป็นประเทศสตาร์ทอัพ เป็นประเทศประชากรแค่ 1.3 ล้านคนครับแต่ว่าสามารถทำตัวเองให้เป็นประเทศที่ เป็นดิจิทัลเกือบทั้งหมด 99% ธุรกรรมทั้งหลายที่ทำคุณติดต่อราชการทั้งหลายเนี่ยออนไลน์หมดครับทำจะผ่านมือถือหมดครับ ก็บอกว่าถึงขั้นที่ว่าเด็กคลอดในโรงพยาบาลที่เอสโตเนียเนี่ยทันทีทันใดที่ออกมาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กนั้นชื่อเสียงเรียงนามพ่อแม่เป็นใครออนไลน์ไปทันทีครับ แล้วได้เอกสารออนไลน์สำหรับเด็กคนนั้นทารกใหม่คนนั้นทันที เขามีประเด็นครับว่าที่นั่น เป็นมิตรกับธุรกิจถึงขั้นที่ว่าคุณสามารถจัดตั้งบริษัทได้ออนไลน์คุณไม่ต้องไปหาใครเลยครับ คุณออนไลน์แล้วคุณสามารถเปิดบริษัทได้ภายใน18นาทีครับ18นาที คุณตั้งบริษัทได้เลยนะครับ แล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่เอสโตเนียคุณอยากจะสมัครเป็นพลเมืองของเอสโตเนีย คุณสามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้ถ้าคุณมีคุณสมบัติที่เขาวางเอาไว้ได้นี่คุณเป็นพลเมืองของเอสโตเนีย กิตติมศักดิ์หรือว่ามีสิทธิแล้วแต่คุณสมบัติของคุณแต่คุณไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่นั่นเลย ฉะนั้นคืนนี้ผมเชิญดร.วีรชัยมา ดร.วีรชัยนี่รู้จักกันมานานครับเป็นนักคิด เป็นนัก สร้างสรรค์เป็นนักธุรกิจ ตอนนี้ก็มีบทบาทใกล้ชิดกับเอสโตเนียเพราะว่าเป็นกงสุลกิตติมศักดิ์ ว่าเอสโตเนียเป็นตัวอย่างของประเทศเล็กๆที่สร้าง ความเป็นดิจิทัลประเทศนี้เพิ่งจะออกจาก การเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมา20กว่าปีนี้เองครับ แล้วก็ไปอยู่กับ EU ด้วย สร้างจาก การที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของ อาณาจักรใหญ่ของสหภาพโซเวียตไม่มีเสรีภาพ ไม่มีความหวังว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างไรพอแยกออกมา ตั้งหลักได้ครับ แล้วเอาความทันสมัยนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องไป เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เหมือนประเทศต่างๆบอกว่าเขาจะเป็นประเทศสตาร์ทอัพเขาจะใช้ อินเทอร์เน็ต ความเป็นดิจิทัลนี่แหละสร้างชาติขึ้นมา ให้ทันสมัย ประชาชนมีการศึกษา ผ่านออนไลน์ ทุกสิ่งทุกอย่างใช้ ความเป็นออนไลน์ ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ฉะนั้น เขาเรียกเป็นประเทศเศรษฐกิจแบบสตาร์ทอัพทุกอย่างเนี่ยผ่านดิจิทัลได้ แม้กระทั่งเขาบอกว่าตำรวจของเอสโตเนียเนี่ย ก็ ใช้ ทุกอย่างผ่านออนไลน์ตรวจสอบได้ ตรวจดูว่าใครทำตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรได้และประชาชนเขาก็เคารพในความ เป็นกติกาของธรรมาภิบาลที่ชัดเจน เปรียบเทียบไปใกล้ๆบ้านเราสิงคโปร์ประชากร 4-5 ล้านคน ประเทศที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติก็เหมือนเอสโตเนียเขาก็ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติฉะนั้นทรัพยากรเขาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่สมองของคนฉะนั้นเขาต้องสร้างคน การศึกษาต้องมาก่อน สอนให้คนฉลาดสอนให้คนใฝ่รู้สอนให้คนตั้งคำถามสอนให้คนวิเคราะห์ ฉะนั้นคืนนี้เราจะได้ฟังจากดร.วีรชัย ซึ่งได้วิเคราะห์เรื่องนี้ มาเล่าให้เราฟังครับว่าเอสโตเนียก็ทำอย่างไร เขาถึงสามารถสร้างประเทศขึ้นมาเป็นประเทศที่ทันสมัย อีกประเทศหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าเป็นประเทศ Startup Nation คืออิสราเอล ใครที่เคยอ่านหนังสือชื่อ Startup Nation นี่คือที่มาของการสร้างอิสราเอลเป็นประเทศทุกวันนี้เนี่ยเป็นประเทศที่นำหน้าเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่องดิจิทัล เรื่องสตาร์ทอัพ ที่หาตัวจับยากครับ ผมเจอหลายๆคนคนไทยนักธุรกิจที่บอกว่าไปอิสราเอลมาเพื่อจะไปหาหุ้นส่วน เพื่อที่จะมาทำเรื่องดิจิทัลนี่แหละครับ ฉะนั้นเอสโตเนีย สิงคโปร์ อิสราเอล เป็นตัวอย่างของประเทศ ที่ วางเป้าหมายชัดเจน สร้างคน สร้างระบบการศึกษา สร้างระบบสังคม สร้างแรงกระตุ้น ให้เกิดกับทุกคนในประเทศว่าเขาต้องมีเป้าหมายร่วมกัน นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากครับ ผมจะพยายามใช้โซเชียลมีเดียใช้ Facebook Live เพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ร่วมกันครับ ได้ร่วมกันที่จะแลกคิด สร้างสรรค์ แล้วหาทางที่จะร่วมกันให้ได้ครับ นี่ผมอยู่ในรถขณะนี้กำลังเดินทางไป แถวแถวสุขุมวิท สถานทูตนอร์เวย์ประจำประเทศไทยและจะไปตั้งวงจิบกาแฟกับท่านทูต ทำไมนอร์เวย์ จึงได้รับ อันดับหนึ่งของความเป็นประเทศที่ happy ที่สุดในโลก เขาทำอะไรอย่างไรบ้าง ผมเชื่อว่าคนไทยเรา ควรจะฟัง และฟังแล้วจะได้นำไปปรับ สำหรับให้ประเทศเรา happy แน่นอนครับมีการสำรวจอีก รายงานหนึ่งที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ miserable น้อยที่สุดคือทุกข์น้อยที่สุดนั่นเขาวัดจาก ตัวเลข2ตัวหลักก็คือจำนวนคนตกงานซึ่งของเราก็มีน้อย กับอัตราเงินเฟ้อซึ่งของเราก็ต่ำ 2-3 ตัวนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยคนทุกข์ในไทยน้อยที่สุด หรือเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขามาเมืองไทยเขาเห็นคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นคนไทยไม่ค่อยเป็นทุกข์อะไรเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่าเป็นประเทศที่มีทุกข์น้อยที่สุดแต่ไอ้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแบบสยามนี่บางครั้งเราก็ไม่แน่ใจครับว่าเป็นยิ้มกลบเกลื่อนหรือว่าเป็นยิ้มที่มาจากความรู้สึกดีจริงๆแต่เราก็ต้องรู้สึกดีเราต้องรู้สึกว่าความคิดแบบพอเพียงแต่ขณะเดียวกันต้องมีแรงกระตุ้นให้สร้างสังคมที่มีความสามารถในการแข่งขันที่มีความภูมิใจในการสร้างชาติ และที่สามารถจะบอกกล่าวกับทุกคนว่าที่นี่ยึดเอาเรื่องสุจริต ยึดเอาเรื่องธรรมาภิบาล ยึดเอาเรื่องความเท่าเทียมยึดเอาเรื่องเสรีภาพ ยึดเอาเรื่อง ของการเคารพในสิทธิ์ซึ่งกันและกันเป็นหลัก ผมเชื่อครับว่านั่นแหละ จะนำไปสู่ ความเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางความสุข ไม่จำเป็นจะต้องร่ำรวยทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวซึ่งเราก็ควรจะทำนะครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การสร้างคุณภาพให้กับประชาชน พอสร้างคุณภาพให้กับประชาชนแล้วเรื่องอื่นๆไม่ต้องเป็นห่วงครับ เขาจะมาเองครับ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามฉะนั้นวันนี้พูดถึงเรื่องนอร์เวย์ happy ที่สุดในโลก วันคืนนี้จะพูดถึงเอสโตเนียประเทศสตาร์ทอัพเล็กๆที่มีคุณภาพเป็นประเทศดิจิทัลจริงๆเนี่ยเขาทำกันอย่างไร เดี๋ยวอีกสักครู่ถึงครับตอนนี้ใครที่อยู่ท้องถนนก็คนคงจะเห็นนะครับว่าฝนก็ตกมาโปรยปราย ก็ไม่เป็นไรครับ เย็นลงหน่อยครับอากาศ แต่ว่าที่สำคัญคือคนไทยต้องใจเย็นและคนไทยจะต้องถกแถลงประเด็นต่างๆนี่สนช.พูดถึงเรื่องพรบปิโตรเลียม แล้วก็พูดถึงเรื่องราวที่ทำไมลูกเศรษฐีทำผิดแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศสบายๆไม่สนใจว่าตัวเองจะต้องทำหน้าที่พลเมืองเลย ทุกอย่างล้วนเป็นปัจจัยที่คนในสังคมต้องช่วยกันแก้ครับ ฉะนั้นสักครู่ครับประมาณ 9 โมงเศษๆเนี่ย จะเข้ามาใน Facebook Live อีกครั้งหนึ่ง สภากาแฟ ที่สถานทูตนอร์เวย์ครับ ขอบคุณที่ติดตามเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันนี้ใครไปทำงานใจเย็นๆรถติด ฝนตก เป็นเรื่องปกติของคนไทย แต่ถ้าเมื่อไร เราบอกว่าฝนตกอย่างไรรถก็ไม่ติดนี่แสดงว่าเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่เจอกันนะครับสวัสดีครับ